อ่าถามถึงข่าวเลยบอกว่าเลิกกับจียอนแล้วอะไรอย่างงี้
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบห่างๆกันครับ
นานหรือยังที่ห่างกัน
ประมาณ สอง อาทิตย์ได้ครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่เกิดเรื่องลบรูปครับ
สาเหตุมาจากอะไร
อืม ผมก็ไม่มีเวลาด้วยแหละครับผม แล้วก็ผมเป็นคนที่ติดเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ คือ คือเรื่องนี้เรา เราเคยคุยกันมาหลายรอบแล้วเหมือนกันครับ
จียอนเขาไม่ชอบที่เราไปติดเพื่อน
คือบางทีมันก็เยอะเกินไป มัน มันก็ผิดที่ผมด้วยแหละบางที
อืม
ครับ
ทำไมเราถึงไม่ปรับตัวเพราะระยะเวลาก็นานแล้วเหมือนกัน
เอ่อ อันนี้ ก็ คือผมก็ทำงานมาเหนื่อยๆ เวลาว่างอะไร แทนที่จะแบบมีเวลาให้เขาอะไรเงี้ย ผมก็ไปอยู่กับเพื่อนเสียส่วนใหญ่
อืม
ครับ
ดูจียอนค่อนข้างโกรธมากเหมือนกัน
ค่อนข้างครับ
อืม
ครับ
จริงๆเรามีได้ไปปรับจูนกันไหม
มีครับผมก็โทรไปบ้าง เอ่อ ไม่ ไม่ใช่โทรไปบ้าง ก็คือโทรบ่อยเลยแหละ ช่วงแรกๆเขาก็ไม่รับสาย อะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลังๆมาก็คุยกัน คุยกัน เออ แล้วก็ พอได้คุยกันมันก็รู้สึกไม่ ไม่ ไม่ค่อยเหมือนเดิม อืม
รู้สึกว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
ใช่ แล้วก็เลยแบบออกห่างๆก่อนดีกว่า ครับ
คิดว่าจะมีโอกาสจะ return ได้ไหม
ตัวผมเองเหรอ? ผมคิดว่า ต้องรอดูพี่ ต้องรอดูจริงๆ มัน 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 มันอยู่ที่ อยู่ที่คนสองคนแล้วก็ระยะเวลา
สองอาทิตย์ที่ผ่านมายังตามง้อเขาอยู่ตลอดไหม
ตลอดครับ แต่ว่าบางทีก็อาจจะทำได้ไม่เต็มที่เท่าไร เพราะว่าผมก็ ตอนเช้าถ่ายละครยาวเนี่ย ดึก ดึก ๆ มาก็ต้องไปละครเวทีถึงเที่ยงคืนทุกวัน อะไรเงี้ยครับ
อืมถ้าถามว่าณวันนี้ยังรักจียอนอยู่ไหม
ครับ รักมากพี่ รักและห่วงเขาทุกอย่าง คือ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาว่างก็จะอยู่กับเขา แล้วก็เขาก็ไม่ไปไหนกับใคร เขาก็มีผม นอกจากผมก็มีพวกชมพู่ อุ้ม อะไรเงี้ยครับ พอขาดเราไปแล้ว เออ ก็เป็นห่วงว่า เออ จะ จะ จะอยู่ยังไง จะกินยังไง จะแบบอะไรยังไง คือเขาเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน โอเค เป็น เป็นคนต่างชาติมาอยู่เมืองไทยก็แบบไอ้นั่นอยู่แล้วไง
ได้ถามจากเพื่อนเขาไหมเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ครับ ถามตลอดครับ ถาม แต่ว่าช่วงนี้ก็ ก็ไม่ได้ถามแล้วครับ ใช่ ถามตลอด คือห่วงตลอด คือมีช่วงหนึ่งที่เขาหายไปก็แบบ โอ้โฮ พี่ห่วงมาก
เพื่อนๆช่วยเป็นกาวใจให้เราไหม
เป็นกำลังใจให้ดีมากครับ เป็นกำลังใจที่
อืม
เป็นกำลังใจที่แบบ โอเค ทำให้เราแบบยังสู้ต่อไป
อืม
ครับ
สมมติว่าถ้าเกิดการกลับมาคบกันในครั้งต่อไปเราคิดจะปรับปรุงตัวไหมในการที่ใส่ติดเพื่อน
แน่นอนครับ แน่นอน ปรับทุกอย่างแน่นอน ครับ
คือเหมือนเราไม่อยากเสียเขาไป
ไม่อยากเสียเลย มัน มันไม่มีใครอยากแบบเริ่มต้นใหม่ตลอดพี่
อืม
อืม สองปีกว่า
อืม
สองปีกว่า
สองปีกว่านี่คือไม่ทิ้งแน่นอนต้องไม่ตัดแน่นอนคนนี้
โอ้โฮ พี่ไม่เคยคิดจะตัดเลย <chuckles> คือเรายังรู้สึกรู้สึกดีรู้สึกรักมากครับผมมันเป็นมันเป็นครั้ง <tsk> ครั้งแรกในชีวิตด้วยซ้ำที่แบบศรัทธากับความรักครั้งนี้แบบสุดๆครับ
เห็นเราคิดถึงขั้นว่าจะแต่งงานกับคนนี้ด้วยซ้ำ
พูดตรงๆก็ยังไม่มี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 การการคิดแบบนั้นครับแต่ว่าเราเราทำทุกอย่างให้มันดีเพื่ออนาคตครับคือโอเคเราตัดสินใจทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็แบบทำทำทำเราปรับจูนกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็มันก็มันมันก็มีบางบางอย่างที่มันแบบโอเคยังเข้าเข้ากันไม่ได้อยู่ดี
คือถ้าเกิดกลับมายินดีจะปรับตัวแน่นอน
แน่นอนครับ